วิธีการเปลี่ยนผ้าหมึก หรือว่าตัวริบบอนของเครื่องพิมพ์บัตร Seaory รุ่น S ยี่สิบสอง นะครับ หรือว่า S ยี่สิบเอ็ด นะครับ S ยี่สิบเอ็ด ก็เหมือนกัน วิธีการเปลี่ยนก็จะใช้วิธีการเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเปิดเครื่องมาโดยที่ยังไม่มีผ้าหมึกหรือว่าตัวริบบอนอยู่ในตัวเครื่องนะครับ หน้าจอก็จะ แสดงผลว่า ribbon missing นะครับ เราเปิดฝาเพื่อเปลี่ยน ก็คือตัว คันโยกตัวยกนะครับ สีเหลืองนะครับ งัดขึ้นนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา ตัวฝาปิดเนี่ยเปิดหงายได้สุดประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ ในตัวเครื่อง จะมีถาดวางริบบอน เป็นตัวนี้ เรายกออกมานะครับ เราสังเกตว่าถาดใส่ริบบอนจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปของผ้าหมึกสีแดง สีขาวนะครับ เวลาเราใส่นะครับ เราก็ใส่วาง สีของแกน ตามสัญลักษณ์ที่ปรากฏได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมึกสีหรือหมึกดำนะครับ สัญลักษณ์ตัวแกนเนี่ยก็จะเป็นสีแดงสีขาวเหมือนกัน อันนี้คือริบบอนที่แกะออกมาจากตลับแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น color ribbon นะครับก็คือเป็นหมึกสีนะครับ วาย เอ็ม ซี เค โอ ด้านใน ประกอบไปด้วย ตัว ผ้าหมึก ตัวบัตรทำความสะอาด แล้วก็ตัว roller เป็นลูกกลิ้งทำความสะอาด บัตรใช้ เวลาที่เราทำความสะอาดเครื่องทุกๆม้วนนะครับ เราก็ clean ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ฟรี clean ได้เลย ส่วน ตัว roller ทำความสะอาด เราจะใส่ไปที่ตัวเครื่อง อันนี้เดี๋ยวแนะนำวิธีการใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน ส่วนริบบอนดำ Black Ribbon พิมพ์ได้ หนึ่งพัน ใบนะครับ ด้านในก็มีเหมือนกัน นี่สีแดงกับสีขาวสัญลักษณ์ แล้วก็มี บัตร กับ roller มาให้เหมือนกันนะครับ roller ทำความสะอาดเนี่ยเราใส่ตรงไหน เวลาเราแกะนะครับ เราก็ แกะนิดนึงเป็นกาว สาม เอ็ม นะครับ เราต้องแกะก่อนนะครับ เวลาแกะมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องครับ เราจะวางตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดลงไปให้สุดนะครับ นี่ มันจะเป็นคล้ายๆสปริงดันอยู่นะครับ ผมเอาให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นกาว ส่วนตรงนี้จะเป็นลูกยาง เวลาบัตร ดึงเข้ามาจากช่องใส่บัตรด้านหลัง ลูกยางตัวนี้จะดูดตัวฝุ่นนะครับ เกาะติดไว้ที่ลูกยาง แล้วตัว roller ที่เป็นกาวนะครับที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะดูดฝุ่นมาเกาะที่ตัว roller อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวลูกกลิ้งทำความสะอาดตัว roller ตัวนี้จะไม่ได้สัมผัสกับตัวบัตรโดยตรงนะครับเวลาใส่เราก็ใส่อย่างนี้นะครับ ส่วนที่ตัวผ้าหมึกนะครับตัว ribbon เราก็ วางตามสีนะครับในลักษณะคว่ำหน้าอย่างนี้นะครับ สีแดงอยู่ฝั่งสีแดง สีขาวอยู่ฝั่งสีขาว กดลงไปให้สุดเวลาวางเราก็จับ เราระวังที่หัวพิมพ์นะครับ อาจจะมือด้านหนึ่งจับหัวพิมพ์ให้หงายหน่อย แล้วก็มือด้านหนึ่งก็วางลงไป ส่วนนี้เป็นหัวพิมพ์นะครับเราก็ต้องระมัดระวังให้ดีเวลาชำรุดนะครับเราไม่สามารถซ่อมได้เราต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเราก็ปิดฝาได้เลย แล้วก็กดลงไป สามารถใช้งานต่อได้เลยครับ